มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เราจะมาเก็บหน้ากาก Hunter กัน หนึ่งใน สิบสาม หน้ากากของ Extension New York ที่มีชื่อว่า Carbon Mask ตัวนี้เก็บไม่ยาก ทำได้ตลอดเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า เราจะเก็บหน้ากาก Hunter ตัวนี้ตามล่ามันอย่างไร ก่อนที่จะเริ่มล่า hunter สำหรับตัวนี้อยากแนะนำว่าให้เราตรวจสอบเรื่องของ Side Mission ว่าเราได้ทำไปแล้วหรือยัง หากเรายังไม่ทำประตูที่จะเปิดเข้าไปล่า hunter นั้นจะยังไม่เปิด ซึ่ง Side Mission ตัวนี้เราสามารถทำได้ อยู่ที่ด้านบนขวาของ White House ที่ผม mark เอาไว้นะครับ ตรงนี้ จะมีร้านอาหาร American Food Store อยู่ เราสามารถ Fast Travel ได้จาก น่าจะเป็นนี่ Stronghold นะครับ Fast Travel ไปได้เลย American Food Store เมื่อเดินเข้าไปแล้วนะครับ ไปด้านหลัง ด้านขวามือที่เห็นบอร์ดติดประกาศอยู่ เราก็ไต่เชือกขึ้นไป กลับหลังหันสักนิด ด้านขวามือมีบันได ขึ้นบันไดไปได้เลย ก็ลอดช่องหน้าต่างเข้าไปได้ ห้องแรกที่เราเจอ จะมี quest ที่เราต้องทำ สำหรับใครที่ยังไม่ทำก็รับ quest ไป แต่ใครทำแล้ว
Found
ก็จะเจอบทสนทนาที่เขาเป็นภาษามือกันอยู่
something. Come over.
ถ้าเราทำไปแล้วก็จะไม่มี quest ให้เรารับ
I found something. Come over here. Thank you.
ต่อมาเราก็มาลงท่อกันนะครับ ด้านซ้ายบนนิดนึง Fast Travel ไปที่ Main Mission ที่ Bank Headquarter ก็ได้นะครับ จะเดินง่ายกว่า เมื่อเรา fast travel ไปเป็นที่เรียบร้อยที่ Bank Headquarter แล้วนะครับ mission จะอยู่ซ้ายมือเรา เราก็ไม่ต้องไป เราก็เดินตามเส้น จี พี เอส ของเราไปได้เลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะลงท่อไปยิงสวิตช์ทั้งหมด สี่ สวิตช์ด้วยกัน วิดีโอนี้เช่นเคยครับ ตัดต่อขยายความให้ชัดเจน จะได้ไม่หลงกัน โอเค เราเห็นท่อแล้ว เรียบร้อย ก็พร้อมที่จะลงได้เลยสำหรับผมเองนั้นได้ล่า hunter ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็อัญเชิญ <laughs> เรียกว่าเชิญน้องๆถามไถ่ก็ได้คุณยุทธมา คุณยุทธก็ทักเข้ามาบอกว่าช่วยผมหาหน้ากากหน่อย ไม่มีปัญหา คุณยุทธก็จอยมานะครับ ผมก็ใช้แผนที่ของคุณยุทธในการใช้ พอลงจากท่อไปแล้วนะครับ เราก็ลงขวามือ จะมีสวิตช์ไฟอยู่ด้านบนซ่อนเราอยู่ แต่ถ้าใครมองไม่เห็นจะเปลี่ยนปืนที่มี flashlight เอามาใส่ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการประกอบในการมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น เสร็จแล้วเราก็ยิงกล่องสวิตช์ยิงกล่องสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินย้อนกลับแต่ถ้าใครมองไม่เห็นแล้วเดินเลยมา ถ้าตัวเองเดินเลยมาแล้วยังหาไม่เห็น ให้สังเกตว่าขวามือเราก็จะเป็นทางตัน ข้างหน้าก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปละ ให้เดินกลับไป พอเราเดินกลับไปเราก็จะเห็นช่องลูกกรงนี่แหละที่คุณยุทธยิงให้ดูว่าเราได้ทำไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็ตรงกลับไปทางเดิม ที่เรามาจะอยู่ซ้ายมือเดินผ่านไปก็จะเห็นห้องสีแดงๆประตูอยู่ ให้เดินเลยไปสักนิดหนึ่งจะมีกล่องสวิตช์ให้เรายิงอีกที่หนึ่ง เรียบร้อยสองกล่องในฝั่งนี้ เสร็จแล้วก็เดินเข้าห้อง ผ่านห้องโถงใหญ่ที่จะเป็นเรียกว่าห้องบำบัดน้ำเสียหรือเปล่า ไม่รู้นะ เสร็จแล้วเราจะเดินขึ้นประตูด้านซ้ายบน จะเดินด้านล่างขึ้นบันไดก็ได้ ตอนนี้ผมใช้ลักษณะของการปีนขึ้นไปแล้วกัน ตรงนี้จะมีอีกสองสวิตช์ที่เราต้องยิง อ่า นี่คือทางออกแล้ว ขวามือหนึ่งสวิตช์ จะซ่อนอยู่ลึกหน่อยตัวนี้ นู่น ไกลๆนู่น เล็ง เรียบร้อย อ่า แล้วเราก็เดินไป อีกทางหนึ่ง ไปเรื่อยๆ ตรงไปอย่างเดียว เห็นหมายเลขห้าสิบสาม ก็เลี้ยวขวาสักหน่อย อ่า เขาแอบอยู่ตรงนี้ อันนี้จะต้อง อยู่ด้านบนเหมือนเดิม เรียบร้อยครบแล้วสี่กล่องไฟ โอเค หมายเลขห้าสิบสามนะ แล้วเราก็ย้อนกลับไปที่ห้องเดิมที่เราผ่านมา เมื่อเราเดินเข้ามาในห้องเดิม เราจะเห็นว่า ด้านหลัง จะมีไฟกระพริบกระพริบอยู่ นั่นหมายความว่าเรายิงกล่องครบแล้วทั้งสี่กล่อง ให้มาที่แผงสวิตช์ไฟตรงนี้แผงควบคุม เพื่อทำการเปิดสวิตช์ไฟได้เลย ก็จะไปสู่ขั้นตอนในการ กดสวิตช์ได้เลย ไฟก็จะดับ อ้วนโผล่ เพื่อนยิง โอเค เคลียร์พื้นที่เล็กๆน้อยๆเป็นที่เรียบร้อย ก็ลงไปเก็บ กุญแจ จริงๆก็เป็น ticket เป็นตั๋ว National Building Museum Ticket หลังจากนั้น เราต้องไป NYC After Dark ตามที่ผม mark เลยครับ อยู่ด้านขวาบนนิดนึงประตูทางเข้าตรงนี้ เราสามารถเดินจาก safe house ของเราได้เลย ก็เดินออกมาออกประตู West Exit เดินขึ้นไป ไต่เชือกขึ้นไป mark ไว้แล้วก็เดินตามเส้นที่เรา mark ไว้ เลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆ แถวนี้ก็จะมีศัตรูโผล่มานิดๆหน่อยๆ จะเคลียร์ก็ได้ไม่เคลียร์ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย เพราะยังไงโลกเราก็ปรับไว้เป็น normal ก็พอ เหมือนเดิม
They're moving up on me.
หลบได้ก็หลบ วิ่ง ผมก็วิ่งฝ่าไปเลย
Say your fucking prayers.
เราก็เลี้ยวซ้ายตาม จี พี เอส ของเราไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา โอเค เขาต่อสู้กันอยู่ก็ช่างเขา เราไม่สน นี่ครับ ตึกด้านซ้ายมือเรา NYC After Dark แต่เราจะเข้าด้านหน้านะ จะสังเกตเห็นรถบรรทุกคันใหญ่ อยู่แถวนี้ NYC After Dark สำหรับใครที่มาแล้วและประตูไม่เปิดนั่นหมายความว่าคุณยังไม่ได้ทำ Side Mission ในตอนต้นที่ผมอธิบายไว้ ก็ต้องไปทำก่อน ถ้าเราทำแล้วประตูก็จะเปิดแบบนี้ เราก็เข้าไปได้เลย เมื่อเราเข้าไปใน NYC After Dark เพื่อนเราก็พร้อม ประตูก็เปิด ยิงกรประตูเข้าไป เดินเข้าไปด้านใน เดินขึ้นบันได กระโดดข้าม จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ด้านซ้ายมือตรงเสา เราก็ทำการ Interactive กับมัน ใช้คอมพิวเตอร์ อ่า นั่นแหละ ซ้ายมือจอก็สว่าง แสดงว่าเราทำทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อย Use keyboard Hunter ก็จะโผล่มาตรงกลาง ตรงที่เรามองอยู่นี่แหละครับ ไฟดับ คุณยุทธจัดการได้เร็วมาก ปังปังปังจบ สำหรับเราเก็บหน้ากากไปแล้ว เราก็จะไม่ได้ซ้ำ เพื่อนเราก็จะได้หน้ากากไป ทีนี้ลองให้คุณยุทธใส่หน้ากากที่เพิ่งเก็บไปให้ดู นี่เรียบร้อย ได้อีกหนึ่งหน้ากาก ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ